อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปีกมาช่วงนี้ช่วงอู้จ๋าสนทนาเจ้าคุณผู้ชมอย่างตีเฮาบอกกันไปว่าประเด็นที่เฮาจะอู้จ๋ากันในวันนี้จะอู้เกี่ยวกับกองทุนแม่ของแผ่นดินวันนี้เฮาต้อนรับสองท่านที่จะมาอู้จ๋าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเจ้าท่านแรกเจ้าต้อนรับคุณพลภัทร ศรียะผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่แหมหนึ่งท่านเจ้าคุณผู้ชมต้อนรับคุณสว่างธาตุอินจันทร์ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีทั้งสองท่านเจ้า
สวัสดีเจ้า
ตอนรับสู่เจ้านิติภาคเหนือตัวเจ้าในช่วงของเดือน
ครับ
ของวันแม่เนาะช่วงของสิงหาคมเราก็จะได้มาอู้เกี่ยวกับกองทุนแม่ของแผ่นดิน
วันแม่ ครับ ครับผม
เริ่มต้นเลยเล่าให้เราฟังสักหน่อยเตอเจ้าจุดเริ่มต้นของกองทุนแม่ของแผ่นดินมาจากจะได้เริ่มต้นจะได้เจ้าผอเจ้า
ครับก็ความเป็นมาของกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านเสด็จเยี่ยมราษฎรที่จังหวัด สกลนคร
เจ้า
นะครับตอนนั้นเนี่ยทางทีมงานของปปสเนี่ยได้ นำราษฎรอาสาป้องกันภัยยาเสพติดนะครับไปแสดง ผลงาน
เจ้า
เจ้า
นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ที่ลงที่หอประชุมของ โครงการชลประทานอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเนี่ยพระองค์ท่านได้เสด็จเยี่ยมราษฎรนะครับ ตอนนั้นเนี่ยท่านพลตำรวจเอกชิดชัยวรรณสถิตนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการปปสในสมัยนั้นได้นำราษฎรอาสาป้องกันยาเสพติดไปแสดงละครต่อหน้าพระพักตร์
เจ้า
อืม
นะครับเนื้อหาในละครเนี่ยประกอบไปด้วยเรื่องของการ ผลกระทบที่ชุมชนได้รับจากพิษภัยยาเสพติดนะครับแล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาของชุมชน
เจ้า อืม
รวมถึงการปฏิญาณตนบ่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งพระองค์ท่านชื่นชมมาก
เจ้า
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านพระองค์ท่านได้พระราชทานเงินพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยให้กับปปส
เจ้า
เพื่อที่จะจะตั้งเป็น กองทุนในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
อ๋อ
พระองค์ท่านมีกระแสพระราชดำรัสว่า
เจ้า
ให้ไปช่วยประชาชนนะ นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้เองมันสร้างความ ตื้นตันใจให้กับทุกทุกคนนะครับที่จะร่วมมือกันในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ
เจ้า
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กองทุนแม่ได้กำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกซึ่งปปสเนี่ยได้กำหนด มอบเงินทุนขวัญถุงพระราชทานให้กับกองทุนแม่ทั่วประเทศ
เจ้า
หกร้อยกว่ากองทุนนะครับ
อืม
อืม
ต่อมาเนี่ยหลังจากปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อน
เจ้า
สร้างความเข้มแข็งให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ
เจ้า
รวมถึงมอบหมายให้กรุงเทพมหานครเนี่ยได้ขับเคลื่อนกองทุนแม่ในเขตในเขตเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนได้รับผิดชอบแทนกรมการปกครองนะครับที่จะขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินทั่วประเทศนะครับ
เจ้า
ในส่วนของหมู่บ้านตามแนวชายแดนเนี่ย ทางทางรัฐบาลเนี่ยได้มอบหมายให้กอรมนนะครับ
เจ้า
เป็นผู้ขับเคลื่อน กองทุนแม่ในหมู่บ้านตะเข็บชายแดน นะครับ รวมถึงมอบหมายให้ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ย ดำเนินการขับเคลื่อนกองทุนแม่ในเขตเทศบาล นะครับเทศบาลเมืองเทศบาลนครอันนี้ซึ่งซึ่งสรุปแล้วเนี่ยกองทุนแม่ก็จะมีที่มาอยู่สามส่วน
เจ้า
ครับส่วนแรกก็คือจะมาจากกรมการพัฒนาชุมชน
เจ้า
อืม
ส่วนที่สองจะมาจากกอรมน นะครับ ส่วนที่สามก็จะมาจากท้องถิ่นครับ
เจ้า
อืม
ซึ่งจะเป็นเทศบาลหรือหรือเทศบาลเมืองเทศบาลนครครับ
เจ้า
อืม
ครับ
อย่างเราทราบเป้าหมายหลักของ กองทุนนี้ก็คือเพื่อป้องกันยาเสพติดยาเจ้า
ใช่ครับ
ที่การจัดตั้งขึ้นมาแล้วก็เป้าหมายหลักที่เราจะดำเนินต่อไปนี่มีอะหยังพ่างอะเจ้า
เป้าหมายหลักของกองทุนแม่เนี่ยก็คือป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับกลยุทธ์ของกรมการพัฒนาชุมชนมีอยู่สามส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยคือเรามีการที่จะ มีการที่จะ เรื่องของการคัดเลือก
เจ้า
เจ้า
หมู่บ้านต้นกล้า
อืม
คือหมู่บ้านกองทุนแม่เนี่ยก่อนที่จะได้รับเงินพระราชทานเนี่ยจะต้องมีการเตรียมต้องมีการคัดเลือก
เจ้า
เขาฮ้องว่าเป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินคือยังแบบเป็นต้นแต่ยังเป็นต้นกล้าอยู่
อืม
นะครับ
เจ้า
เดี๋ยวมาเพาะกันไปก่อนเนาะ
มาเพาะกันไปก่อน
<laughs>
นั่นคือการคัดเลือกนะครับซึ่งซึ่งจะมีคณะกรรมการระดับอำเภอคัดเลือกส่งชื่อมาให้ใน
อืม
จังหวัดนะครับ
เจ้า
พอได้ชื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ ให้คำแนะนำนะครับแนวทางในการขับเคลื่อนนะครับ มีการจะตั้งคณะกรรมการ ในการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินมีการ รับสมัครสมาชิกมีการกำหนดกฎกฎเกณฑ์ในการขับเคลื่อนกองทุน
เจ้า
รวมถึงมีการจัดตั้งกองทุนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นในการที่เราจะเพาะบ่มต้นกล้าของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ
เจ้า
อืม
กลยุทธ์ที่สองก็คือการสร้างความเข้มแข็งของกองทุนแม่
เจ้า
พอเราเตรียมต้นกล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีความพร้อมที่จะรับเงินขวัญถุงพระราชทานแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นกองทุนแม่โดยสมบูรณ์แบบ
เจ้า
นะครับถ้าได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงแล้วถือว่าเป็นกองทุนแม่โดยสมบูรณ์แบบ กรมการพัฒนาชุมชนมีหน้าที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทุนแม่โดยการตรวจสุขภาพทุกปี
เจ้า
อืม
เหมือนกับตรวจสุขภาพของคนเนาะว่าอ่อนแอตรงไหนตรงไหน
นี่คือตรวจสุขภาพกองทุน
กองทุนแม่ครับ
<laughs>
อันนี้ก็ตรวจสุขภาพเพื่อรู้ว่าตรงไหนที่เราจะไปแก้ไขตรงไหนที่ทำดีแล้วก็ส่งเสริมตรงไหนที่อ่อนแอก็ต้องปรับปรุงนะครับ
เจ้า อืม
ส่วนที่สองก็คือสร้างความเข้มแข็งโดยการรวมกลุ่มกันเป็นเครือข่าย
เจ้า
นะครับตะกี้ผมบอกว่าที่มาของกองทุนแม่มาจากสามส่วน
เจ้า
นะครับซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเนี่ยเราได้เอาทั้งสามส่วนเนี่ยมารวมกันเป็นเครือข่าย
อืม อืม
ในระดับอำเภอในระดับจังหวัดซึ่งในในระดับจังหวัดเนี่ยก็มีท่านพ่อสว่างนะครับเป็นประธานเครือข่ายระดับจังหวัด
เจ้า อืม
เจ้า
อ่
นะครับ
อื
า
ก็เพราะฉะนั้นถ้าถึงแม้ว่าจะมีที่มาจากจากต่างกันแต่ว่าพอเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้วก็จะมาเป็นเครือข่ายเดียวกัน
ม
ขับเคลื่อนไปพร้อมกันตรวจสุขภาพพร้อมกันแล้วก็เดินหน้าไปพร้อมกัน
อืม เจ้า
นะครับในส่วนที่สามก็คือในเรื่องของการ รายงานนะครับในในส่วนที่สองนี่ยังมีในเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งก็คือมีการประกวดกองทุนแม่ดีเด่น
อื
เจ้า
ม
นะครับเพราะเราต้องการต้นแบบที่จะเป็นเป็นต้นแบบที่จะให้กองทุนแม่ที่ยังบักเข้มแข็งเตื้อหรือยังตั้งใหม่เนี่ย
อืม
ได้เป็นต้นแบบได้เอาไปเป็นแบบอย่างว่ากิจกรรมไหนที่ รุ่นพี่เพิ่นทำแล้วได้ผลนะครับอันนั้นก็จะเป็นต้นแบบที่ให้เอาไปเป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงในในบ้านของตัวเอง
เจ้า อ่า
นะครับ
นะเจ้า ได้อู้ถึงเครือข่ายขอไปตั้งเครือข่ายสักหน่อยหนึ่งนะ
ครับ
เจ้า
เจ้าทางด้านของคุณสว่างเป็นประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเจียงใหม่ อู้ถึงในส่วนของเครือข่ายของเฮา มีนักน้อยจะได้แล้วก็เฮาเฮาดูแลกองทุนนี่จะได้ภารกิจของเฮาเป็นจะได้ของเจ้า
ภารกิจของเครือข่ายก็คือติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ นะ ให้แนวคิด
เจ้า
กับหมู่บ้านที่ไปรับพระราชทานเงินขวัญถุงของทุนแม่ของแผ่นดินเนาะ
เจ้า
ซึ่งจะได้รับพระราชทานแต่ละปีนะอย่างปีนี้จะไปสามสิบเอ็ดหมู่บ้านหมู่บ้านต้นกล้าที่เราเตรียมความพร้อมแล้ว
เจ้า อ่า
อืม
เมื่อหับมาแล้ว แปดพัน บาทเนี่ย
ขวัญถุงที่เขาจะได้เริ่มต้นนี่คือแปดพันบาทนะจ๊ะบอก
เงินขวัญถุง ห้า แปดพันบาท
อืม
อ๋อ
ได้รับพระราชทาน เขาก็ไปเพิ่มเพื่อความรู้เขาว่าอันนี้เป็นทุนตั้งต้นแห่งความดี
อืม
เป็นขวัญกำลังใจถือว่าเป็น
อืม
ของศักดิ์สิทธิ์ที่
เจ้า
อืม
พระราชทานจากพระองค์
บ่มีบ่ฮู้จะเริ่มอย่างหยังจะได้บ่เป็นหยังเฮาตั้ง
เจ้า อืม
ฮะ
ต้นเป็นขวัญถุงฮื้อแปดปัน
ว่าความดีฮะ
เจ้า
อืม
อืม
แล้วทีนี้ เงิน แปดพัน บาทเนี่ยเปิ้นมือหายเป็นขวัญถุงแค่ละ ก็หามาด้วยจากแรงแรงศรัทธาแรงปัญญาเนี่ย
เจ้า
ก็ไปประชุมกับชาวบ้าน
อืม
ว่าวันเนี้ยบ้านเราได้เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้วเนอะ
เจ้า
ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้น
เจ้า
อันนี้คือเป็นข้อหนึ่งละเป็นข้อแรกที่เพิ่มความเข้มแข็งให้กับชุมชน
อืม
ต้องมีคณะกรรมการ
อ่าต้องมีคณะกรรมการ แล้วก็มีต่อไปก็ขยายเป็นสมาชิก
อืม อืม
อ่า แล้วก็ มีการนำ เงินเข้ามาสมทบวันแรกที่ได้เนี่ย
เจ้า อืม
บางที่บางแห่งก็จะจัดเป็นต้นพระป่าแห่เข้าไปเพื่อสมทบ เงินของทุนแม่ของแผ่นดิน เพราะว่าเงินของทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ย มันเหมือนหายเนาะเมื่อได้สมทบพอส่วนที่สมทบได้นะช่วยเหลืองานในสังคมอ่ะ
เจ้า
หมายถึงว่า อย่างปปสภาคห้าเนี่ยเมื่อเริ่มแรก ที่จะมาถึงพัฒนาชุมชนเนี่ยปปสภาคห้า มันมีบทบาทเกี่ยวกับการสนับสนุนทุกอย่างเนาะรวมถึงอย่างต่างๆเนี่ย
อืม เจ้า
แต่ว่าต่อมาเนี่ยปปสภาคภาค
เจ้า
ต่างๆเวลามันหมี
อืม
และเจ้าหน้าที่มันก็น้อย และสำนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยมีทั่ว
<chuckles>
ทั่วทุก
เจ้า
อำเภอ
อืม
เจ้า
และทั่วประเทศถือว่า
อืม
เจ้า
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาชุมชนเป็นเป็นครู
อืม
หมู่บ้านต้นกล้าเนี่ยเหมือนกับอ่า
อยู่ใกล้ชิดเนาะ
เหมือนกับเขากำลังเริ่มเป็นนักเรียนไปเตรียมอนุบาลกว่าจะ
อืม เจ้า
เจ้า
ได้มาเป็นหมู่บ้านกองทุนเนี่ย
อืม
เมื่อขยายพลังแห่งความดีงามเข้าสู่หมู่บ้านในสังคมแล้วก็จะมีการแนะว่า เราจะต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะ เฝ้าระวังป้องกันสิ่งที่มันบ่ดีที่เกิดขึ้นในสังคม
เจ้า
นะเป็นต้นว่ายาเสพติด
เจ้า อืม
ละอ่อนไปมั่วสุม
อืม
กระทำในสิ่งที่ บ่ดีอ่ะ โดยจะมีการน้อมนำมาคุณธรรมจริยธรรมเพื่อสนอง พระราชปณิธานตามแนวคิด นะ เขาก็เลยมีการ เป็นว่าร่วมศรัทธาสืบสานพัฒนาให้ประชาชนร่มเย็น
เจ้า
อืม
สร้างความเข้าใจให้คณะกรรมการก่อน
เจ้า
เพื่อคณะกรรมการคณะกรรมการทุกคนที่เป็นกรรมการหมู่บ้านและเป็นกรรมการกองทุนแม่ของดินจะต้องเป็นทำตัวเองอ่ะเพื่อเป็นแบบกับสังคมได้ไง
อืม
เป็นที่ยอมรับเป็นตัวอย่างเนาะ
อ่าแม่น อ่าสมมติว่า ผู้เป็นเมียมาเป็นคณะกรรมการเป็นสมาชิกก็ดีจะต้องกลับไปทำความเข้าใจให้ครอบครัวของตนเก่า
อ่
เจ้า
อ่าเป็นผัวต้องเป็น
า
อืม
ตัวอย่างให้เมียเป็นเมียต้องเป็นตัวอย่างให้ผัว
เจ้า
ต้องเริ่มต้นจากครอบครัวของคณะกรรมการ
เจ้า
อืม
และขยายผลไปหาพี่หาน้อง
อืม
เจ้า
เจ้า
แล้วก็ทำเป็นหมวดเป็นหมู่
อืม
อืม
ทำมือสังคมชุมชนนั้นเข้มแข็ง
เจ้า
เจ้า
สามารถเฝ้าระวังปลูกฝังให้ละอ่อนเยาวชนเนี่ย ทำกิจกรรมต่างๆด้วยเงินสมทบ จากเงินของกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ย
อืม
เจ้า
โดยมีตังพัฒนาชุมชน ตังปปสอย่างเฮาในปปสภาคห้าเนาะ
อืม
เจ้า
ลงมาช่วยกันเสริม
อื
เจ้า
นะ
ม
ก็เป็นกิจกรรมของหมู่บ้านกองทุนแล้วขอย้อนไปแหมหน่อยเรื่องขั้นตอนการคัดเลือกหมู่บ้านอย่าง
อ่าความ
อืม
ละเอียดเลยเจ้าว่าก่อนที่จะมาเป็นหมู่บ้านเนี่ยเปิ้นคัดเลือกแบบ
อ่า
อย่างใดบ้างเจ้าต้องมีการแบ่งเป็นเขตอำเภอคัดเลือกหมู่บ้านจะต้องมีเกณฑ์วัดอย่างใดบ้างเนี่ยเจ้า
คือในด้าน ในด้านเครือข่ายของเขาเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่นี่จะมีอยู่สามโซน มันอยู่ไกลกัน
เจ้า
โซนเหนือก็จะมีรองประธาน ก็คือเมืองฝางเชียงดาวเมืองเป้า
อืม
ดอยสะเก็ดสันกำแพงสารปีก็มีประธานรองประธานเนี่ยรองประธานเครือข่าย
เจ้า
หางดงสัมปตองจอมตองฮอดก็มีรองประธานเนาะ
แบ่งโซน
แบ่งโซน
อืม
ครับ
โดยมีตัง
<laughs> ดูคนเดียวบ่ได้เนาะ
ครับ
บ่ไหวอิด
โดยมีตังสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเนี่ย
เจ้า
เจ้า
คือเจ้าหน้าที่เปิ้นน้องคนที่มาตามตามตัวมาตะกี้เนี่ย
อ่
อืม
อันนั้นคือเจ้าหน้าที่ผู้ประสานและนำเรียน
า อืม
อืม
หัวหน้าเปิ้น
เจ้า
เจ้า
เขาก็จะดูว่าหมู่บ้านไหนที่มันมีความพร้อมมีความสามัคคีอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเรียกว่า
เจ้า
อืม
อยู่ดีมีสุขถึงขั้น
อืม
เจ้า
ว่าอยู่ดีมีสุขละ
อืม
เฮ้บ้านนี้สมควรที่ต้องประกาศเป็น ศูนย์เรียนรู้ชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินอีเนาะ
อืม
อืม
เพื่อจะเป็นที่เชิดหน้าชูตา เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆในจังหวัดเราในบ้านเราว่าบ้านนี้เป็นยังทำได้โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยเข้ามาเสริม
เจ้า อืมเจ้า
เจ้า เดี๋ยวเนอะถ้าทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมจีอี้ก่อนบ่ใจทุกหมู่บ้านตีจะได้
ครับ
แม่น
เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินก่อนนะ
ผมใช่
ครับ
<coughs> ใช่ครับ
อืม
แล้วการตีถ้าเฮาได้เป็นกองทุนแล้ว ก็คือได้ละส่วนหนึ่งคัดเลือกตีได้รับรางวัลก็ส่วนหนึ่งมัน
ครับ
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 ก็เจ้า
ครับ
ครับ
ถ้าถามว่าตอนนี้จำนวนของหมู่บ้านตีเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินนักก็เจ้าเจียงใหม่เจ้าท่านประธาน
หกร้อยสี่สิบเก้า
ท่านผอ
บ้าน
อ๋อ
อืม
รวมถึงต้นกล้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
หกร้อยกว่า
อื
ครับ
ม
หมู่บ้าน
ครับ
เจ้า
ถือว่านักหรือน้อยจะได้ถ้าเทียบกับหมู่บ้าน่
เอ อ
หนัก
เจ้า
ถ้าเทียบแล้วเนี่ย จังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่เป็นหมู่บ้านเนี่ยทั้งหมด สองพันหกสิบหกหมู่บ้าน
อืม
นะครับ สองร้อยสี่ ตำบล
เจ้า
เจ้า
ครับ
แล้วสืบเนื่องกันมาเจ้าผอเฮาก็จะมีการประกวด
ครับ
หมู่บ้านโตย
ครับ
โครงการนี้เป็นจะไดเจ้า
ผมขออนุญาตย้อนไปตะกี้น้อยหนึ่งนะฮะ
ได้ได้ได้
เจ้า
เรื่อง เรื่องของ อ่า ที่มาของการจะตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน คือไอ้เป้าหมายเนี่ย กรมส่วนกลางเพิ่นจะกำหนดมาให้ว่าจังหวัดเชียงใหม่จะได้กี่หมู่บ้านในปีงบประมาณนี้นะครับ
อ๋อ
อืม
อ่า ส่วนใหญ่นะทุกปีที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้โควต้าอำเภอละหนึ่งหมู่บ้าน
อ
เจ้า
ต่อหนึ่งปีงบประมาณ
ื ม
อืม
นะครับ พอได้มาตรงนี้แล้วเนี่ยจังหวัดก็จะแจ้งไปให้อำเภอ อำเภอก็จะไปคัดเลือกเอาเอง คัดที่มีความพร้อมที่สุด ผู้นำเข้มแข็งที่สุด ชุมชนมีความต้องการที่จะ นำกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยไปแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุด
เจ้า
คือเฮาต้องมีคณะกรรมการมีโครงการอะหยังอยู่แล้ว หรือเปิ่นคัดเลือกตัวหมู่บ้านก่อนเลย
อำเภอเป็นคนคัดเลือกมาให้จังหวัด
อ๋อ
อืม
พออำเภอคัดเลือกมาให้จังหวัด จังหวัดจะส่งชื่อไปให้กรม
แล้วเปิ่นพิจารณาแหม
เจ้า
ครับ
กำ
อืม
ประกาศเป็นหมู่บ้านต้นกล้า
อ๋อ
เจ้า
อ่าพอพอ
เริ่มก่อนเป็นต้นกล้าก่อน
อืมแต่นั่นก็
เป็นหมู่บ้านต้นกล้าเสร็จแล้วเนี่ย
เจ้า
มันก็จะมีงบประมาณเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเหมือนที่
อ๋
เจ้า
นำเรียนตะกี้นะ
อ
อืม
ครับว่า อ่า หนึ่ง อาจจะต้องมีการประชุมชี้แจงแนวทางในการขับเคลื่อนนะครับ
อ
มีการจัดตั้งคณะกรรมการ
ืม
มีการรับสมัครกรรมการ มีการรับสมัครสมาชิก แล้วก็มีการกำหนดกฎระเบียบ
เจ้า เจ้า
เจ้า
ที่สำคัญคือจะต้องมีการคัดแยก ผู้เสพยาเสพติดหรือ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดออกมาโดยวิธีสันติวิธี
เจ้า
อื
มีการประชาคมคัดแยกออกมานะครับ
ม เจ้า
เสร็จแล้วอันนี้คือกระบวนการในการเตรียม
เจ้า
นะครับในส่วนของเงินกองทุนแม่เนี่ยมีอยู่สามส่วนด้วยกัน
เจ้า
เจ้า
เหมือนที่ท่านประธานได้นำเรียนว่า ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเงินขวัญถุงพระราชทานซึ่งเขาถือว่าเป็นเงินศักดิ์สิทธิ์
เจ้า
ที่ได้รับพระราชทานมานะครับส่วนที่สองก็คือเงินเงินทุนศรัทธานะครับเงินทุนศรัทธานี่ก็คือหมายถึงว่า ราษฎรในชุมชนเนี่ยมีความศรัทธาในพระราชปณิธานของของสมเด็จพระพันปีนะครับที่ทรงที่จะเป็นห่วงแล้วก็ต้องการที่จะให้สังคมไทยเราปลอดจากยาเสพติด
เจ้า
ก็นำเงินส่วนตัวเนี่ยมาสมทบ นะครับหรืออาจจะมีความศรัทธาในในการทำงานของคณะกรรมการที่ช่วยเหลือคนในสังคมนะครับก็เอาเงินมาร่วมอันนี้คือเงินศรัทธา
เจ้า
เจ้า
อืม
ส่วนเงินแถมส่วนหนึ่งก็คือเงินภูมิปัญญาอันนี้แล้วแต่คณะกรรมการของกองทุนแม่แต่ละหมู่บ้านที่จะไปหาวิธีการ เนี่ยจะได้จะให้เงินกองทุนแม่มันเพิ่มเติมขึ้นจากแปดพัน
เจ้า
เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแล้วก็เอาใช้เงินตรงนี้ไปใช้ประโยชน์
อืม
ซึ่งบทบาทของกองทุนแม่เนี่ยที่ที่จะดำเนินการในชุมชนเนี่ยมีอยู่สามส่วนส่วนแรกก็คือในเรื่องของช่วยเหลือนำเงินกองทุนแม่เนี่ยไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือคนที่มีความเดือดร้อนเหมือนกับว่าพระองค์ท่านดูแลทุกคนที่เป็น
เจ้า
เจ้า
ประสงค์นิกรของพระองค์ท่าน ทุกเรื่องฝนตกไฟไหม้ ประสบเหตุอะไรอย่างต่างๆนานาที่เป็นสาธารณภัยเนี่ยสามารถใช้เงินกองทุนแม่เข้าไปช่วยเหลือได้
เจ้า
เจ้า
นะครับในส่วนที่สองก็คือสงเคราะห์คนที่ด้อยโอกาส
เจ้า
นะครับผู้ป่วยติดเตียงหรือคนที่คนพิการนะครับสามารถที่จะใช้เงินกองทุนแม่ได้เลยนะครับ
อืม
ส่วนที่สองก็คือเป็นกิจกรรมในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
เจ้า
อาจจะมีการแข่งกีฬาเยาวชนนะ
อืม
อืม
ครับปาปาเยาวชนไปศึกษาดูงานในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆนะครับหรือแม้แต่ว่าจะช่วย เปิ้นฮ้องว่ากิจกรรมกิจกรรม ของเยาวชน
เจ้า
ที่ to be number one อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ได้
เจ้า
อ
นะครับ
ืม
อืม
หรือจะเอาไปช่วยในเรื่องของ การสร้างการฝึกอบรมให้เยาวชนได้มีความรู้ในเรื่องของยาเสพติด
เจ้า
ก็สามารถทำได้นี่ถือว่าเป็นกิจกรรมในการป้องกันในส่วนที่สามก็คือการเฝ้าระวัง
อืม เจ้า
กองทุนแม่เนี่ยจะจะ ทุกหมู่บ้านเนี่ยจะมีการเฝ้าเวรยาม
อืม
นะสังเกตตามแยกตามตามทางเข้าหมู่บ้านเนี่ย ว่า พฤติกรรมของคนในหมู่บ้านเป็นอย่างไรพ้องมีใครเข้าออกที่แปลกหูแปลกตาก็จะมีการเฝ้าระวังซึ่งกองทุนแม่ก็จะมีใช้เงินส่วนหนึ่งสนับสนุนคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับที่ดำเนินการครับ
เจ้า
เจ้า
โอ้เป็นเป็นกองทุนสำคัญเนาะ
อืม ครับ
นะเจ้าถ้าถ้าปิกไปตังเครือข่ายสักหน่อยหนึ่งตอนนี้เราก็มีนักหกร้อยกว่าหมู่บ้าน
แม่น
อืม
นะเจ้าดำเนินการกันมาต่อเนื่อง
เรา
เนาะ
อ่าจะมีการประกวดหมู่อ่าหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน
หมู่บ้าน ประกวดไปแล้วนะเจ้า
อัน คือว่าก่อนที่จะมีการประกวดเนี่ยเราก็จะต้อง
อืม
ไปไปดูก่อน
อ๋อ
ว่าในหมู่ไปพอว่าในหมู่บ้าน
อู้แต่กออีเนาะ
หมู่บ้านเนี้ย
เจ้า
มันมีการบูรณาการหน่วยงานอย่างเนี้ยเข้ามาเสริม
อืม อืม
อืม
และสามารถให้ พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านของเขาที่เป็นสมาชิกเนี่ยหรือว่าในเขตรับผิดชอบเนี่ย รวมตัวกันได้ โดยค้นหาภูมิปัญญาพื้นบ้านทำนั้นทำนี่โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยสนับสนุนไปเขาจะไปดูเกณฑ์ของความพร้อมเขาทำถูกต้องก็โปร่งใสก็มีความเที่ยงธรรมก็เงี้ย
อืม
เสร็จแล้ว ก็จะมาพิจารณากันว่าเอ๊ะบ้านนั้น น่าจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านนี้น่าจะได้ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ก็ว่ากันไปแล้วก็อ่า
เจ้าคือคะแนนคือคะแนนอ่า
เสร็จแล้วก็เอามาสรุปแล้วก็เสนอทางสำนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยเพราะทางกรมก็จะมีเงินมาให้เนาะเป็นรางวัลเนี่ยนะ
เจ้า อืม
ว่าหันควรอย่างไรเปิ้นก็จะฮื้อทางสำนักงานพัฒนาชุมชนทุกอำเภอและมาประชุมกัน
เจ้า
อืม
มาคัดเอ๊ะบ้านนี้มันเข้มแข็งมีความพร้อมอยู่ด้วยกันมันเป้มันน้องเงี้ย
เจ้า
อืมอืม
อืม
สมควรที่เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินหรือเป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นตัวอย่างเป็นแบบได้
อืมอืม
เหตุที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าอย่างเวลาแขกบ้านแขกเมืองผู้หลักผู้ใหญ่
เจ้า
ของเฮาเนี่ยเปิ้นมาเอวบ้านเฮาเชียงใหม่เฮาเนี่ยเฮามีเฮือเปิ้นพอ
เจ้า อ๋อปลาเปิดไปพอได้เนาะ <laughs>
เออ สามารถเป็นที่เชิดหน้าชูตานะ
อ่
เจ้า
เพราะฉะนั้นในลักษณะของเครือข่ายนี่ถ้าเราหันว่าบ้านไหนเปิ้นมีความพร้อมเนี่ย
า เจ้า
เราจะเข้าเสริมบ้านนั้นก่อน
อืม
อืม
ให้เขาพัฒนาตนเองให้เขา
เจ้า
เจ้า
ลุกขึ้นมาแบบว่าอุ้มให้มันลุกขึ้นมา
เจ้า อืม
อ่าสามารถที่โชว์ตัวได้
เออ ดูดีละหมู่บ้านนี่ทรงดีละอีเนาะได้ละสนับสนุนแถมน้อยหนึ่ง
อ่าอ่า อ่าแล้วถึงรายงานทางจังหวัด จังหวัดก็รายงานเข้าทางกรมกรมก็เคยตั้งรางวัลขึ้นมาเอาลองประกวดปลอยก็แล้วเอาแต่ละอำเภอมาประกวดเหมือนที่ประกวดแล้วมาเนี่ย
อ๋อ เจ้า อ๋อ อืม เจ้าแล้วได้ละอันนี้คือเป็นใน
เจ้า
อ่าได้ละ
ระดับจังหวัดที่เฮา
ระดับจังหวัดครับ
ที่เฮาได้ได้
ได้ละ
ครับ
หมู่บ้านแล้ว
ครับ
อ่า
โอ้ก็ทำการคัดเลือกกันนะเจ้าเวลาเฮาน้อยเออนะเจ้า
ครับ อ่าเวลาน้อย
อย่างอย่างที่เฮาได้อู้กันเฮาก็ได้ฮู้จักกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้วอย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นมาจากพระราชปณิธานเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
โดยสายพระเนตรที่ยาวไกลของพระพันปีหลวงโดยก็สืบสืบสานกันมาอย่างอย่างยาวนานแล้วก็เจอว่าจะมีต่อไป
ครับ ครับ ครับ
ถามสรุปแผนสั้นๆสักหน่อยยังท่านประธานเจอว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ดีต่อชุมชนเฮาจะใดผ่องเจ้า
ดีมากเลยฮะ
อืม
เพราะมันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ อยู่เหนือหัวเหนือเกล้ากระหม่อมของในสังคมชุมชนเลย มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ย ที่เปิ้น เอาสถาบันการเงินในหมู่บ้านมารวมกันเป็นที่เดียวเลย
อืม
เจ้า
ถ้าเวลาจะมีอย่างเนี้ยต้องมาประชุมคณะกรรมการพัฒนาหมู่บ้านเสร็จแล้วก็มาประชุมคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินก็มีอนุมัติกันเป็นขั้นตอน
เจ้า
เวลาจะทำอย่างขึ้นมาต้องขอพระราชทานเนี่ย จากที่สำนักงานของแต่ละหมู่บ้านมันจะมีเนาะ ทำกันเป็นพิธี
เจ้า
ทำให้สังคมชุมชนนั้นเกิดความอยู่เย็นเป็นสุข นะพลิกบ้านเหนือเกิดบ้านใต้ตามคำโบราณมาเก่าเขา
อืม เจ้า
อยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง สังคมมีความสมัครสมานสามัคคีละอ่อนก็ห่างเหินจากสิ่งบดี
อืม อืม
เพราะกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยจะสนับสนุนทั้งด้านทุกอย่างนะเพื่อเกิดเป็นการเรียนรู้
เจ้า เป็นสิ่งดีๆทั้งหมดเนาะ
ว่า ฮ่าแล้วก็สามารถเข้าไปพอได้อะ
อืม เจ้า
เวลาผู้รักผู้ใหญ่มาบอกว่าไทยก็เทศก็สามารถไปดูได้เลย
อืม
อย่างบ้านต้นปีนที่เราประกวดผ่านมาเนี่ย
เจ้า เจ้า
มีท่านทุกอย่างเลยจากภูมิปัญญาพื้นบ้าน
อืม สุดยอดเนาะเป็นแบบอย่างให้เราได้ไปศึกษาเรียนรู้ได้
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวก็ขอให้ช่วงเวลาแหมสักหน่อยหนึ่งเจ้าคุณผู้ชมบ่เป็นอย่างเจ้า
ฮะครับ
เนาะ เดี๋ยวให้ว่าบอกบอกจื่อหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลหน่อยเตอเจ้าที่เฮาคัดเลือกมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกัน
ครับ
เจ้า
ก็ต้องขอใช้โอกาสนี้ชื่นชมหมู่บ้านกองทุนแม่ที่สามารถขับเคลื่อนงานได้เป็นต้นแบบของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งน่าชื่นชมมากครับ ก็คือบ้านม่อนปิ่นหมู่ที่สามตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เจ้า
ก็เป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีผลงานในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดดีมาก ที่สำคัญคือว่าหมู่บ้านที่เราคัดเลือกเป็นดีเด่นระดับจังหวัดเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่มีศูนย์เรียนรู้ที่สามารถที่ที่พ่อสว่างบอกว่าไปเรียนรู้ได้ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ
เจ้า อืม
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจพอพอเพียง ทั้งเรื่องของการ แก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นต้นแบบได้ รับรองว่าถ้าไปแล้วเนี่ยบ่ผิดหวังครับ
เจ้า
ครับ
เจ้าก็เป็นการจัดตั้งขึ้นมาก็ทำให้ประชาชนนี่ได้เหมือนพัฒนาหมู่บ้านเก่าขึ้นมา
อ่า
แ
อืม
ใช่ครับ
ละและยังมีกองทุนในการป้องกันยาเสพติดและช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านแห่งตัว
อืม
ครับ
เจ้า
ใช่ครับ
ครับ
สั้นๆทิ้งท้ายเจ้าท่านผอ ถ้าเกิดว่าหมู่บ้านเฮาอยากจะได้ขวัญถุงอยากจะเป็นต้นกล้าลำดับขั้นตอนแรกติดต่อประสานตังใดได้พ่องเจ้า
ก็ถ้าหากว่าหมู่บ้านมีความต้องการที่จะเป็นหมู่บ้านต้นกล้านะครับของแผ่นดินนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ก็หนึ่งผู้นำต้องมีความเข้มแข็ง แล้วก็คนในชุมชนต้องมีความสามัคคีเสียสละนะครับ ที่สำคัญคือต้องมีการมีกิจกรรมในเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ กิจกรรมในเรื่องต่างๆ เรื่องส่งเสริมละอ่อนแข่งกีฬาเรื่องของการ ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคม อันนี้ก็คือจะเป็น เป็นอันแรกที่จังหวัดหรืออำเภอจะเข้าไปดูก่อน
เสนอเข้ามา
ครับ
เจ้า
แล้วทางจังหวัดก็มา
ครับ
เครือข่ายประธานเครือข่ายจะไปเอง
ร่วมกันพิจารณา ฮะ
ครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะลงไปดูแน่นอนปอปอสว่างอยู่ในหน้าที่มากี่ปีแล้วปอ
โอ้ มันลาไปก็เป็นทำลาไปก็เป็นทำประมาณสักืแปด
อ ม
<laughs> ใจยังอยู่ตรงนี้แล้ว
ปี
แม่นละ
<laughs>
อ่า
เจ้า
ยิ่งยิ่งตอนนี้เป็นประธานภาคเนี่ยต้องดูแลทั้งสองพันกว่าหมู่บ้านน่ะ
โอ
เจ้า
้
ทั้งภาคเหนือตอนบนเนี่ย
เจ้า เจ้า
แต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาว่า เชียงใหม่เขาเนี่ยมันเป็น ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเมืองผสมเนาะ
เจ้า
มาหลากหลายมาอยู่ด้วยกัน สมัยก่อนรถบัติดมาทีนี้ออกประตูบ้านก็รถติดแล้ว
<laughs>
เขาต้องการหมู่บ้านที่
อืม
มีความเข้มแข็งมีความฮักสมัครสมานสามัคคีเงี้ย
เจ้า อืม
มีภูมิปัญญาพื้นบ้านในหันนัก
อืม
อย่างผู้สูงวัยผู้สูงอายุเนี่ยควรหาอย่างให้เพิ่นทำโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนเข้าไปเสริม
เจ้า อืม
เข้าไปเสริมทั้งด้านงบประมาณพวกอย่างพวกที่จริงเล็กน้อยๆบางอย่างสตางค์มันมีความจำเป็นที่ต้องใช้แต่บางอย่างไม่ต้องใช้สตางค์เลย
อืม
เจ้า
มันอยู่ที่ภูมิปัญญา
เจ้า
ของคนเราเนี่ย
อืม
อ่ะ นี่คือการชี้แนะแนวทางและเนอจากประธานเครือข่ายติเปิ่นอยู่ดูแลกันมาอย่างเหมือนเลยเนี่ยนะเจ้าแน่นอนว่าเขาได้อู้ถึงกองทุนแม่ของแผ่นดินทุนตั้งต้นแห่งความดีงาม
ครับ ครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านเจ้านี่ที่ได้มาอู้จากับเฮาเจ
ครับ ครับ
ขอ้บพระคุณนักๆ
า
ขอบคุณครับ
ครับครับ
เจ้า
ขอบพระคุณเจ้า นี่เฮายังกันแก้มเดียวช่วงหน้าปิ๊กมาช่วงสุดท้ายเจ้านิติภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ